วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับผม มาหา marker นะครับ มาดูกันเลยครับ ว่าจะตัวอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ นี่ครับนี่ครับเพื่อนผมมาสิครับปฏิบัตินี่ครับมาตั้งนี่ครับมาเลย ก็เฮียผม นี่ครับตามผมเลยนะผมพาทุกคนไปเอา marker ที่ยัง แต่ผมบอกนะครับ เอาผมยังไม่ได้บอกเลย ต้องรู้นะครับ ก็เรากดนะครับ DIFFICULTY นะครับ ผิดนะครับ ไม่ผิดนะครับ DIFFICULTY กด enter อยู่ตรงอย่าไปไหนอ้าว ไปละขอโทษนะฮะดาบคน พอดีเนี่ยมันไม่ไหนอยู่ที่ ที่คนละแบบมันนะครับ จะพาทุกคนไปหา marker ตัวแรกก่อน นี่นะครับตัวแรกของ map นี่ตัวนี้ ก็มาตรงนี้นะครับแล้วก็นี่ ก็ไปเก็บเลยนะครับ เดินมาเก็บนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวสีส้มนะครับมันจะมาอยู่ในโซน ของผมจะปรับภาพสวย มันก็ พูดทำไม อะไรเนี่ยของผมปกติ มันปกติฮะ ตรงนี้เนี่ย ที่รู้นะครับว่าของผมมันไม่เป็นบั๊กแล้ว ของผมเนี่ยคือมันติดบั๊กอะไรไม่รู้นะครับ เอาได้เลยจริงๆคือเราต้องขึ้นไปเหยียบหัวมันเลยนะครับ ของผมน่าจะติดบั๊กนะครับ โอเค ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บมาตรงนี้นะครับมาตรงนี้นะคะมาตรงนี้ กระเป๋ามาจะบังแล้วนะครับไม่เป็นไรนะ ตรงนี้จะมี checkpoint ลับด้วยนะ แต่ต้องให้ดูนะครับนี่ ทุกคนคือจริงๆอ่ะผมจะใช้เทคนิคกระโดดสองครั้งนะ ตรงเนี้ยผมฝึกเล่นแบบ ไม่แบบ กระโดดสองครั้งเลย ผมมี checkpoint มันง่ายครับ โอเคครับ โอเคครับ เราจะต้องกระโดดสองชั้นมากระโดดสองทีดีกว่า ปึ๊บปึ๊บ ประมาณจะไหลไปเลย ขออันนั้นนี้ขึ้นมา ไม่เป็นไรวะ โอเคครับรอแป๊บนึงนะ ระวังด้วยนะครับระวังโดนเลเซอร์นะ ไม่ใช่พื้นธรรมดานะครับมันคือพื้นลื่นนะ โอ้ แบบนี้ดีกว่า มาครับเราก็จะเป็น walking marker นะ jogging ก็มี checkpoint ตรงนี้กระโดดมาตรงนี้ครับเดินไปเลยนะครับไม่ติดนะ เราจะเจอมันอยู่ปลายทาง รอแป๊บหนึ่งนะครับ เกิดอะไรขึ้นมา นี่ตรง จะเพื่อนคน ไปทำก็เปิดชิปล็อกปิดชิปล็อกรอกันไป ไม่เลยนะรู้ไหม ไม่รู้ตัวการเอา marker difficult marker ตัวนี้นะครับ เรา ตรงนี้ ไหนนะ เห็น jogging marker แล้วนะครับ จ็อกกิ้งจริงๆนั่นแหละ ว่าเราเดินไม่ใช่วิ่ง แล้วเราต้องเดินมาไกลมาก สัก2 กิโลได้นะ ผมตกให้ผมร้องครับแต่ผมได้ไปแล้วนะครับโทษที ตรงนี้เลยนะครับเราจะเจอมัน jogging marker นะครับ ไม่สนแล้วนะครับ เจ้า jogging marker รักมัน เราจะมาสอนกระโดดไม่รู้ปะนี่จริงๆคือมัน ข้ามไม่ได้นะ ข้ามไม่ได้ ต้องเร็วๆไอ้นี่น่ามันก็น่าจะ ต้องทำเร็วๆครับเร็วๆแบบรีบโอ้รีบตรงเนี้ย ชอบรีบมาก ตรงเนี้ยรีบต้องรีบไปนะจะไป จะพาทุกคนไปเอา marker ที่ยากที่สุด หรือ marker difficult ดิ difficult ก่อนเลยกันนะครับ ดีแล้วเราจะเดินไป ครั้ง เราเปิดแอร์เสียงก็ได้นะครับตรงนี้นะไม่ มองไม่ค่อยเห็นนะครับมัน แสงให้เต็มเดียว นี่ นะครับทางเข้า ไม่ยากนะ จุดแสงมาทางนี้เฮ้ยอะไร โอ้อะไร อะไรฮะ ที่เรือเป็นอะไรตรงนี้ ตรงนี้ก็อะไรอะไร ชีวิต โดดไปเลย นี่ก็น่าจะติดหัวนะ มันลื่นมันลื่น มันลื่น ลื่นไหม มันลื่น มันลื่นนะครับมันลื่นมันลื่น นี่เราจะลงเลเซอร์ดีไหมวะ ก็ ตรง เออแต่กำแพงมันบีบมานะ กำแพงมันบีบมา เนี่ย ตาก็ แน่นอน คิดว่ามันจะผ่าน มันยาก มันยากเนี่ย กระโดดเลยนะครับไม่กระเด็นรอนะครับ ตามแนวไม่ ไม่ทำคลิปง่ายกว่านี้ จะต้องไปดูเพื่อไปกดไลค์ โอเคนะครับ โอเคนะครับพบนะครับประมาณนี้นะครับ รีบๆทำนะครับเนี่ยไม่ใช่แบบธรรมดานะ ต้องรีบทำด้วยนะ มายามานี้นะครับ ตรงนี้นะขีดอันตรายครับรอแป๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ โอเคนะครับแล้วก็ มันจะลื่น ว่ายากอยู่นะ เขียนนะเขียนนะเขียน พูดเขียน มาปุ๊บหลบมา มา ปุ๊บอะไรอะไปเลยเมื่อกี้มัน รู้สึกว่า มันจะยาก ขออภัยนะครับทุกคนน่าจะรู้กันหมดแล้วแหละว่ามัน ไม่ได้เอายากเลยตอนนี้ กระตุกปุ๊บผมว่าเออ แบบอันนี้ตก น่าจะไม่ถูก โอเคครับเดี๋ยวผมขอนี่แป๊บ นี่ครับผมน่าจะ เราก็เสียเวลาไปแล้วครับเราเสียเวลาไปแล้ว ไปเยอะแล้วครับทุกคนครับ ปุ๊บ มา ต้องรีบคลิปนะครับคลิป ของมันโหลดเร็วเยอะ ลืมครับ ลบ ปุ๊บ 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 มาทางนี้ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ปุ๊บปุ๊บ รีบทำนะครับตรงนี้รีบทำ รีบทำ รีบทำเวลา เราต้องรีบทำเวลานะ อย่าให้กำแพงมาชนก่อน เราอาจจะไปได้ อย่าให้กำแพงมาชน อย่าให้กำแพงมาชน เออ มันช้าจัง กำแพงมันจะชนอยู่แล้วนะ ปุ๊บ ปุ๊บ ไปโอ๊ยไม่ผ่าน ลืมกระตุก ขอโทษนะครับ ลืมกระตุกนี่ ลืมกระตุกครับลืมกระตุก มาเกิน ไม่ได้อยู่ไกลมันอยู่ นะ ให้ผมอัดคลิปนานพอสมควรนะ มันจะเต็มเร็วหน่อยครับโทษทีครับ เต็มเร็วหน่อยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันยาก มันยากตรงไหน แล้วก็ ยากเลย ปุ๊บ ปุ๊บมาพอเลเซอร์มาปุ๊บก็โดด เออ มายับมาหน่อย จะชอบทำแบบนี้เลย มันกวนตีนดีนะ มันกวนตีนอย่างนี้แล้วมาตรงนี้ก็ รอไปจังหวะนี้ จังหวะนี้ผมไม่รอ จังหวะนี้ผมไม่รอหรอกครับน้องๆมา ผมไม่รอนะ ตรงนี้ก็บอกว่าจะเวลามันช้าลงแล้วนะ โอ้ไม่ ก็ตก ช่วย ได้แล้วครับแป๊บนึงนะครับ ที่จะ ต้องปี แต่ตอนนี้ได้พัฒนาฝีมือไป แต่ก่อนแบบนี้นะ แต่ก่อน ผมกากมากเลย ผมบอก โคตรกากโคตรของโคตรโคตรไก่เลยโคตร ไก่ เพราะว่าผมเล่นนะครับตอนนี้ไม่ใช่ดิ ตอนนี้ไก่ตัวนั้นได้หายไปจากชีวิต เพื่อนผมแล้วนะครับ ไก่ตัวนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคือผมเขา เวอร์ชันที่เก่งกว่าเท่านั้น คิด มาที่ช็อปมาที่ช็อปกัน คือต้องรีบไปนะ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ไออะไรปะ กระโดดใช่ไหม ขอโทษด้วยแล้วกันนะที่ต้องพัฒนา แต่ของทุกอย่างน่าจะมี1,012 24 กิก โอ้ปลาใจ มันเป็นปลา ใหญ่ที่สุด โอ้โห เมื่อกี้นี่ โว้ว โอ้ราม1,022 กิโล ก็ ไม่ได้ขอ ลาทุกคนกันก่อน ลาก่อน ดีที่ว่าน่าจะรู้กันแล้วนะครับว่ามันเอายังง่าย โอเค ไปละกัน